ต้องใจเย็นๆเหมือนกันในพื้นที่ขอนแก่นเหมือนกันค่ะมอเตอร์ไซค์สองคันขับมาด้วยกันนะคะผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงขี่ผู้ชายซ้อนอีกคันหนึ่งเป็นผู้ชายลักษณะมันขับปาดหน้ากันไม่พอใจกันผู้หญิงขอโทษแล้วเขายืนยันแบบนี้ขอโทษนะคะขอโทษแต่ไม่จบค่ะย้อนกลับมาแล้วมีการลุมทำร้ายกันค่ะ
ทำไมครับ ครับ
อ่าเนี่ยแหละค่ะคนที่ใส่กางเกงขาสั้นแล้วเสื้อออกสีน้ำเงินเนี่ยแหละคือคนที่เป็นอารมณ์แบบว่ารุนแรงคือก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันไม่พอใจมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งจะเป็นผู้หญิงขี่ผู้ชายซ้อนนะนะนี่เป็นเพจอ่าเป็นเพจ
ครับ เออ ครับ
Facebook ที่ชุมชนชาวขอนแก่นเขามาโพสต์กัน อ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นข้างโรงเรียนบางกอกค่ะที่บ้านเป็ดเนี่ยแหละลองจุดเกิดเหตุกันหน่อยลักษณะถนนคุณผู้ชมมันจะเป็นถนนสี่เลนเลยนะคะอยู่ที่ริมบึงหนองโคตรกลางเมืองขอนแก่นไปคุยกับชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณอัญลักษณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ช่วงเกิดเหตุเนี่ยสองทุ่มครึ่งแล้วนะเห็นมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่เนี่ยจอดอยู่กลางถนน
ครับ ครับ
เรียกว่าทะเลาะกันกลางถนนทุกคันต้องเบรกแล้วก็หักหลบจากนั้นมีเสียงผู้ชายในคลิปอะค่ะก็โต้เถียงกับผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกคันหนึ่ง
อา
อีกคันหนึ่งผู้หญิงขี่ผู้ชายซ้อนท้ายและได้ยินเสียงผู้หญิงบอกว่าขอโทษขอโทษพี่ขอโทษผู้ชายคนดังกล่าวคู่กรณีเหมือนไม่ยอมแล้วก็พยายามจะเอาเรื่องแต่จะเอาเรื่องผู้ชายที่ซ้อนผู้หญิงนะคะลักษณะว่าไอ้ผู้ชายข้างหลังมองหน้า
ครับ อ๋อ เพราะมองหน้าเหรอ เขามองจริงหรือเปล่า?
เออเขาบอกแบบนี้เออเขาบอกแบบเนี้ยเนี่ยสาวคู่กรณีพยายามขอโทษละใช่ไหมคะผู้ก่อเหตุก็พยายามทำร้ายทีนี้ผู้หญิงขอโทษยังไงผู้ชายคนดังกล่าวก็ไม่ฟังพุ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาอย่างที่บอกอะค่ะไม่พอใจแค่โดนมองหน้าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามไปห้ามแล้วและบอกให้ผู้หญิงเนี่ยรีบขี่รถและพาผู้ชายที่ซ้อนท้ายหนีไปให้เร็วที่สุดค่ะ
คู่กรณีเขา เหมือนแบบด่าน้องผู้ชายว่าน้องผู้ชายอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขา ทะเลาะอะไรกัน แต่จับใจความได้ประมาณว่าเหมือนเหมือนน้องผู้หญิงขับรถตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่กรณีเขาก็เลยดึงกระชากน้องผู้ชายคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์น้องผู้หญิงอะค่ะลงมาข้างล่างที่เป็นพ่อค้าขายอาหารนะคะเขาก็มาช่วยมาช่วยแบบมามาแยกออก
อืมต้องแยกออกจากกันไปใช่ไหมคะให้น้องผู้หญิงรีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปก็เลยแยกย้ายกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็บอกว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ อืม ครับ
ใจเย็นๆกันหน่อยนะ
ใจเย็น ๆ วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้